สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars นะครับ นี่นะครับ เราอยู่ในเกม Dude Theft Wars นะครับ เอาพี่เป็นไรกับพี่น่ะ นี่ครับ นี่ครับ เอลใส่ตัวครับ เอล เดี๋ยวเราตามพี่เขาไปครับ แล้วเขาจะไปไหน โอ้โห โอ้โห นี่มันทำอะไรของพี่เขานะครับ นี่พี่ไรวะก็ได้ โอ้โห นี่ เรากำลังจะไป ปล้น คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ นี่วินาทีคราบไม่ถึงสายตาบนถนน ตรงแถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ครับ มันจะมีรถทุกคันนี่มันชนกันบ่อยมากอะ ผมได้เล่นโทรศัพท์นะครับ มันก็อาจจะไม่ชัดนะครับ ภาพ ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ รถคันนี้ ดูนะครับ มันจะไปชนคนไหนอะโอ้โห บางครั้งมันก็ชนรั้วเพะ โอ้โห นี่ครับ เดินเซไปเซมา เดี๋ยวเราไปทักลุงก่อนครับ ลุงขายเลมอนนะครับ อ้าวลุงวิ่งหนีไปไหน อ้าว ยิบไปเลย เราจะไปดูบ้านหลังนี้กันนะว่ามันมีเงินเลยไหม ไม่มีครับ เรากระโดด เอาเฮ้ย เอา ดูนี่ โอ้โห มากันเพียบเลย ทำไมประตูบ้านนี้อ้าวเปิดได้แล้ว เข้ามาก็จะเป็นเตียงนะครับ เป็นเตียงนะ ไม่มีเงินนะครับ มีแต่เตียงนะ มันจะไม่มีเงินนะคะ มีแต่เตียง งั้นเราไปกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพใกล้ มันจะไม่มีเงินมีแต่เตียงครับ งั้นเราออกไปครับ ออกไปสูดอากาศข้าง อ้อเฮ้ย มันหายไปไหนอะ คือทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านทุกอย่างหายไปหมดเลยนะ ดู มันจะมีหน้าต่าง เอ้าบ้านนี้ไม่มีตังค์ค่ะ เดี๋ยวมันจะหายไปหมดเลย เห็นกันไหม ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกในเกมนี้นะครับ เรามีตังค์500เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะครับ รู้สึกเมื่อยแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับ เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะครับที่เราเห็นจะเฮลิคอปเตอร์นะครับ เดี๋ยวมันก็ไปชนสิ่งกีดขวางครับ แล้วก็ตกไปตู้มเลยครับ ผมเห็นมาหลายครั้งแล้วครับ ที่นี่จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ครับเด็กแว้นครับเด็กแว้น แว้นไปทั่วเมืองครับ นี่นี่นี่ นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์มันจะขับง่ายกว่านะครับ เราโยนทิ้งเลยผมชอบขับมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ ครึ่งตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ นี่ครับเราจะเข้าไปในบ้านนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ขับหารถขับก่อนนะครับ ชั่วโมงนี้หารถขับก่อนนะครับ เพราะว่ารถขับนี่มันจะหนีตำรวจได้ไงนั่นนะ อันนี้อะไรเนี่ย มามั่วสุมอะไรกันเนี่ย ดูแล้วเขียนว่าอะไรอะ ฟูแก๊ง ฟูแก๊งแปลว่า โง่เหรอ ฟรูแก๊งแก๊งคนโง่เหรอ แก๊งคนโง่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เซไปเซมาครับ ชั่วโมงนี้เราจะทำการ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันเดินกลางกลางคืนมันไม่กลัวโจรปล้นอะไรกัน แบบนี้เลยเหรอ AI เกมนี้มัน ทำได้โอ้ นี่ครับแหวกทะลุ นรกเลยครับนี่โอ้โห เราไปชนทุกสิ่งทุกอย่างกีดขวางข้างทางกันไปหมดเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมไปชนรถเขาครับโอ้โห หนีตำรวจให้ตายครับหนีตำรวจหนีตำรวจ นี่ครับ เราไปทางสนามบินนะครับ รับรองตำรวจบ้าที่ไหนมันจะลงน้ำนะ นี่ครับ เราหนีตำรวจพ้นแล้วครับโอ้โห นี่มากิ้งตรงสนามบินเลยนะครับ นี่ครับสนามบินเปิดให้เข้านะครับโอ้ย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ